สวัสดีครับ ก็วันนี้เรามาดูแผน Bitcoin กันนะครับ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงกันนะครับ ใครที่ติดตามมาตลอดเนี่ย ก็จะเห็นว่าตลาดตอนนี้มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากๆนะครับ จากกราฟตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นบนกราฟนะครับ เราจะไม่ได้ดูกันตั้งแต่ช่วงก่อนหน้าที่ สังเกตว่า Bitcoin เนี่ยมีการปรับฐานลงมานะครับ เล็กน้อยแล้วนะครับ ย่อลงมาเล็กน้อยแล้วหลังจากที่ทำการ all time high เนาะนะครับ ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ นะครับ ยังเป็นขาขึ้นอยู่ในสำหรับ ชุดที่เราโดน stop loss ฝั่ง short กันไป นะครับ ชุดที่เบรก โครงสร้าง all time high เก่านะครับที่ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสองพัน โดยประมาณนะครับ ก่อนที่จะวิ่งเบรกขึ้นไป นะครับ ใน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเรายังตามใน สาย pattern ด้วยนะครับ ที่เป็น เหมือนลักษณะของ bullish flag นะครับ หรือจะมองเป็น bull flag ก็ได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็หลังจากที่พอเบรกออกไปเนี่ยสาย short ตรงนี้ต้องยอมแล้วนะนะครับ ก็เราก็ได้มีการวาง stop loss กันไว้เรียบร้อย นะครับ อ่ะเราก็เดี๋ยวมาตามกันต่อเลยนะครับว่า เราจะมีแผนการเล่นยังไงต่อนะครับ ในสำหรับชุดนี้นะครับ ก็โดยรวมเนี่ยราคายังเป็นฝั่งขาขึ้นอยู่นะครับ ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ที่ ที่ break pattern ออกมานะครับ ในส่วนของโครงสร้างที่ผม ดูใน time frame ย่อยเนี่ยนะครับ ตรงนี้เรามีการ bias กันนะครับว่า น่าจะชุดที่ขึ้นเบรกออกมาเนี่ยนะครับ เป็นชุดที่ปรับจบลงแล้วนะครับ เป็นปรับจบลงแล้วของที่เป็น sideway down ภาพใหญ่นะครับ ที่ไม่ที่ไม่ปรับลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็มีการเบรกขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงนี้เราตามโครงสร้างรหัสห้านะครับ ก็คิดว่านะครับ คิดว่า ชุดที่เบรกขึ้นไปเนี่ยอาจจะอยู่ในของ wave สามขยายนะครับ ใน time frame หนึ่งถึงสี่ ชั่วโมง นะครับ หากเราวัดจากราคาที่ เก้าหมื่นแปดพัน ก่อนหน้านะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเนี่ยนะครับ หาของขึ้นขยายจริงๆเนี่ย ก็จะเห็นว่า ราคามีการปรับตัวขึ้นมาสูงนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้สูงมากถึงขนาดที่จะไปถึง Fibo หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แถวๆบริเวณสัก หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์นะครับ ตรงเนี้ย ในในภาพปัจจุบันเนี่ยนะครับ เรายังอาศัยตามชุดคลื่นตรงนี้อยู่นะครับ โดยเราจะจับในโครงสร้างย่อย นะครับ ชุดที่เราได้คำตอบหรือว่าชุดที่เราโดน stop loss ว่า stop loss ไม่ short ว่า โอเค ฉันต้องยอมแพ้แล้ว เพราะว่าถ้าถ้าเราไม่มีการ stop loss นะครับ ตอน all time high เก่าเนี่ย จะเห็นไหมครับว่าราคาจะมีการเบรกขึ้นอย่างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใคร short อยู่ ชุดก่อนหน้านั้นเนี่ย เหมือนอย่างผมอย่างเงี้ยครับ ถ้าไม่มีการกำหนด stop loss ก็อาจจะถูกลากพอร์ตนะครับ ขึ้นมาสูงเลยนะครับ ในลักษณะของอาจจะเป็นคลื่นขยายในภาพเล็กก็ได้นะครับ มาดู time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ยังคงตามไปเรื่อยๆนะครับ ในการที่หวังจะเห็นการเป็น ห้า segment หรือ ห้า คลื่นของโครงสร้าง Bitcoin นะครับ จะเห็นว่า volume เนี่ย นะครับ ตรงเนี้ยค่อนข้างที่ยังจะ เยอะอยู่นะครับ ยังหนาอยู่ นะ ก็เป็นการบ่งบอกว่ามีแรงซื้อขึ้นไปนะครับ ออพอวัดเป้า Fibo แล้วเนี่ย ตรงนี้แน่นอนว่าผมผมผมยังมองว่าเป็นสามขยายแน่ๆนะครับ อาจจะพุ่งได้จนถึงเนี่ย อ่ะ เกิน Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยในภาพย่อยตรงนี้นะครับ วันนี้มีการย่อลงมานะครับ จากที่ all time high เนี่ย หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ย่อลงมาที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย เนี่ยนะครับสักประมาณหนึ่งถึง หนึ่งพัน ถึง สองพัน จุดเนี่ย ก็ คิดว่านะครับยังไม่เสียโครงสร้างขาขึ้นเท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้เราเราจะมาตามกันว่า ถ้าราคามีการปรับตัวย่อลง นะครับ แล้วจะย่อได้ถึงตรงไหนบ้างที่จะมองว่าพักตัวได้ต่อและตรงไหนเนี่ยที่จะต้องระวังนะครับ ในตรงนี้เนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ย ก็อาจจะมองเป็น อาจจะมองเป็นการพักฐานของเวฟสี่ย่อยนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยอารมณ์ตลาดค่อนข้างที่จะ bullish นะครับ ก็เลยยังสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเวฟสี่ย่อยก็ได้นะครับ ราคาอาจจะลงมาพักที่แถวๆสักโซน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็จนถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ก็ได้นะครับ โดยจุดสังเกตเนี่ยนะครับ ถ้าราคาจะขึ้นต่อหรือว่าไม่เสียโครงสร้างเนี่ยนะครับ ราคาไม่ควรจะหลุด ที่บริเวณสัก หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย โดยประมาณนะครับ ตรงนี้ผมก็จะ วางไว้ก่อนว่า ถ้าราคามีการ ร่วงลงมานะครับ นะหลังจาก all time high เนี่ยร่วงลงมานะครับ โดยเฉพาะถ้าหลุด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ตรงนี้เนี่ยนะครับ อาจเราอาจจะไม่ได้รหัสสามตรงนี้เลยครับอาจจะวิ่งเป็นแค่สามสวิงแล้วลงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คิดว่านะครับจากอารมณ์ตลาดตอนนี้อาจจะลุ้นให้เป็นรหัสห้าได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆใครที่จะมาไล่ราคาตอนนี้เนี่ยอาจจะต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ส่วนถ้าราคา ย่อ ย่อตื้นนะครับ ย่อตื้นสมมุติว่าถ้าย่อได้แค่ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราอาจจะมองในโครงสร้างภาพย่อยในการเบรกขึ้นไปต่อเนาะนะครับ นะ ถ้าราคามีการพักตัวตรงนี้นะครับ อาจจะลุ้นนะครับลุ้นขึ้นอีก high หนึ่งนะครับ ในการทำ all time high ใหม่ นะครับ ก็อาจจะ พุ่งเป้าได้นะครับ อยู่แถวๆสัก หนึ่งแสนสองหมื่น ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เนี่ย ที่เหตุผลที่ว่ายังยังมองว่ามีสิทธิ์ที่จะ all time high ใหม่ได้เนี่ย เนื่องจากว่า ในการทำ divergence โครงสร้าง สี่ ชั่วโมง ตอนนี้เนี่ยยังไม่เห็น bearish divergence นะครับ ถึงแม้ว่าราคาอาจจะมีการวกตัวกลับย่อลงมาเนี่ย นะครับ ก็ยังไม่ได้เสียโครงสร้างในการที่จะมองว่าเป็นรหัส ห้า ตรงนี้ได้นะครับ ตราบใดที่ราคายังอยู่ในโซนของ Fibo ชุดที่เป็น wave สี่ ย่อยตรงนี้ได้เนี่ย ก็ลุ้นที่จะวกกลับขึ้นไปทำ bearish divergence แล้วก็ขึ้นไปทำ all time high ใหม่ได้อีกขาหนึ่งอยู่นะครับ ก็สรุปเลยนะครับสำหรับ แผน Bitcoin ในคลิปนี้นะครับ ถ้าราคาลงมาพักบริเวณโซน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสาม หนึ่งหมื่นสามพัน ได้เนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่ควรที่จะเสียโครงสร้างที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ถ้าไม่เสียโครงสร้างเนี่ยยังมองว่าขึ้นได้อยู่นะครับ ยังขึ้นได้อีกยังมี all time high ได้อีกสำหรับฝั่งขา short เนี่ยอาจจะต้องรอสัญญาณ bearish divergence ที่มากกว่า time frame ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ผมอยากให้ ลองดูใน time frame day มากกว่านะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับแผน Bitcoin นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าค่อนข้างที่จะย่อตื้นนะ ย่อตื้นนะครับ ยังพร้อมที่จะ ทะลุได้ตลอดเวลานะครับนะครับ ถ้าราคามีการปรับตัวลงเนี่ยก็ยังไม่เสียโครงสร้างเท่าไหร่นะครับ ในสำหรับ กรอบชุดที่เบรก กิน stop loss ไม้ short เรา แบบนี้นะครับ ก็ยังมีหลายแผนนะครับ ให้เพื่อนๆได้ลองติดตามนะครับ ก็ฝาก กด Subscribe กดไลค์ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ